ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงมาเถอะครับมาลอยกระทง
สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังประชาสัมพันธ์รณรงค์ของบูธของเรานะคะ ก็เป็นบูธลอยกระทงปลอดเหล้าปลอดบุหรี่คุณจะส่งให้เราถูกใจนะคะ โดยมีมัสคอตตัวดังค่ะ น้องจุกนะคะ
อ่ามีดารานำด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็ ค่ะพี่สาวในบูธของเราก็มีกิจกรรมดีๆมากมายเลยนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ เป็นกิจกรรมขายเอ่อเป็นการนำกระทงนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกระทงปลอดเหล้านะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เอ่อเน้นเน้นการรณรงค์นะคะ ไม่เน้นกำไรค่ะพี่สาว
นะคะร่วมทำบุญกับเรานะคะ
ค่ะ
นอกจากจะมีกระทงจำหน่ายแล้วเรายังมีเครื่องดื่มนะคะซึ่งเป็นน้ำดื่มทางเลือกนะคะโดยงานนี้นะคะเราจะช่วยรณรงค์ในเรื่องของการปลอดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะ เราก็จัดกิจกรรมนี้นะคะ ที่ตลาดนัดตลาดน้ำบ้านดอนของเราค่ะ เป็นเป็นตลาดดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเลยค่ะ
นะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะร่วมรณรงค์ในกิจกรรมอื่นๆเช่นกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนด้วยนะคะ เชิญชวนมาเที่ยวบูธของเราได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ประชาชนชาวตลาดนัดตลาดน้ำบ้านดอนทุกท่านครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันดีนะครับของเราอีกวันนึงก็คือ วันลอยกระทงวันปีใหม่ไทยนั่นเองครับ และวันนี้ มีองค์กรองค์กรหนึ่งองค์กรองค์กรงดเหล้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จะมีข่าวประชาสัมพันธ์มีกิจกรรมนะครับ มาฝากพวกเราชาวตลาดนัดตลาดน้ำสำหรับวันดีอย่างนี้เรียนเชิญน้องเลยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางองค์กรงดเหล้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะก็จะมาร่วมทำกิจกรรมนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องและเหล่าเยาวชนทั้งหลายนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางบูธของเราค่ะก็มีการจัดกิจกรรมในส่วนของการจำหน่ายกระทงนะคะโดยร่วมทำบุญกับเรากระทงละยี่สิบบาทนะคะรวมถึงมีเครื่องดื่มและขนมมอบให้ด้วยนะคะ
ค่ะ เครื่องดื่มก็จะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรเครื่องดื่มทางเลือกค่ะ เพื่อที่จะให้ดูแลสุขภาพของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา
นะคะแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมดีๆค่ะร่วมถ่ายรูปนะคะกับน้องจุของเราซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางองค์กรของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ แล้วก็บูธของเรานะคะ บูธของเราจะตั้งอยู่ทางเอ่อทางลงที่ลงแพนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ
นะคะ
ก็น้องเยาวชนหรือพ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจนะคะ กระทงของเรานะคะ ก็เป็นชุดละยี่สิบบาท เป็น two three in one ได้เลยค่ะพี่เสา
นะคะวันนี้เราก็จะนอกจากเราจะมีในส่วนของกระทงมาจำหน่ายแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับเราแล้วนะคะเรายังมีขั้นตอนดีๆนะคะเกี่ยวกับการจัดงานลอยกระทงที่ปลอดภัยมานำเสนอให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนแรกของเรานะคะนั่นก็คือในส่วนของการชวนเจ้าภาพนะคะที่มีใจแล้วก็มีวิสัยทัศน์ร่วมประกาศนะคะในการจัดโดยมีนโยบายนะคะการจัดงานลอยกระทงปลอดเหล้าปลอดภัยนะคะ
ค่ะข้อที่สองนะคะก็เป็นการเปิดเวทีการทำความเข้าใจนะคะการระดมความคิดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่และก็ผู้คนในท้องถิ่นนะคะว่าเราจะทำอย่างไรให้ กิจกรรมงานต่างๆหรือว่ากิจกรรมงานลอยกระทงในค่ำคืนนี้ปลอดเหล้าและปลอดแอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะต้องมีการสื่อสารนะคะที่สำคัญค่ะสื่อสารเสียงดังเพื่อให้เป็นที่รับรู้โดยทั่วกันค่ะว่างานลอยกระทงของบ้านเรานี้นะคะรณรงค์ในเรื่องของการปลอดเหล้าปลอดภัยนะคะ
ค่ะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะร่วมกันกำหนดมาตรการนะคะในการควบคุมเครื่องดื่มนะคะแล้วก็พื้นที่จุดเสี่ยงของในจังหวัดของเรานะคะซึ่งเราก็ทำกันอยู่นะคะเป็นการเก็บข้อมูลในพื้นที่จุดเสี่ยงของแต่ละพื้นที่ค่ะพี่เต๋า
นอกจากนั้นนะคะเรายังต้องมีให้มีค่ะต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่หรือเครือข่ายประชาคมนะคะในการเฝ้าระวังเพื่อดูแลภายในงานด้วยนะคะ
แล้วก็ข้อที่หกก็ก็ตรงกับวันนี้เลยนะคะก็คือมีการจัดกิจกรรมดีๆนะคะในการรณรงค์แล้วก็การป้องกันในการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะพี่เต๋า
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะสำหรับการจัดทุกกิจกรรมค่ะเราควรที่จะมีการเช็คเรตติ้งนะคะความสุขทำการสำรวจความคิดเห็นและสรุปบทเรียนร่วมกันนะคะเพื่อปรับปรุงแก้ไขในการจัดงานครั้งต่อๆไปค่ะ
ค่ะและในบูธเราของของบูธเราวันนี้นะคะก็นำข้อที่เจ็ดมาเป็นการเอ่อการแสดงความคิดเห็นค่ะพี่เต๋าโดยมีกติกาอย่างนี้ค่ะก็เราจะขอแค่สามคำเด็ดๆนะคะในบูธของเรานะคะแล้วก็เราจะมีการถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพแล้วก็ได้รับภาพเดี๋ยวนั้นเลยค่ะพี่เต๋า
เป็นการถ่ายกล้องโพลารอยด์นะคะซึ่ง
ค่ะ
เลือกจุดไหนมุมไหนก็ได้นะคะจะถ่ายภาพคู่กับน้องจุกก็ได้
ใช่ค่ะพี่เต๋า ค่ะมาสคอตตัวดังตัวเด่นของเรานะคะก็คือน้องจุกของเรานะคะก็ตอนนี้น้องจุกของเราทำงานในการแจกสื่อประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์นะคะก็ฝากฝากพ่อแม่พี่น้องของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาเยี่ยมชมตลาดนัดตลาดน้ำแล้วก็มาร่วมงานลอยกระลอยกระทงนะคะในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะพี่เต๋า
นะคะขอฝากบูธเราด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลอยลอยกระทงนะเธอนะมาลอยกระทง ลอยมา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 ลอย
สวัสดีค่ะ มาร่วมลอยกระทงงานลอยกระทงปลอดเหล้านะคะ ซึ่งจะมีน้ำดื่มทางเลือกนะคะ ก็จะมีแก๊กฮวยพุทราละมุดลำไย เอ้ยไม่ใช่ค่ะ มีมะตูมเก๊กฮวยกระเจี๊ยบพุทรานะคะ นอกเหนือจากน้ำดื่มแอลกอฮอล์แล้ว เราก็จะยังสนุกได้โดยไร้แอลกอฮอล์ค่ะ
แล้ววันนี้ทำอะไรบ้างคะ
วันนี้เป็นแม่ค้าแควกขนม เอ้ยแควกไข่นกกระทาค่ะ ควัก อ๋อเอออันอย่างเงี้ยกิริยาแบบช่องสองเติม verb ค่ะเงี้ยกิริยาแบบช่องสองเติม verb ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ แล้วข้างหน้านี้คืออะไรคะ
ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ของสคลเราก็จะมีโตมาด้วยน้ำนมอย่าเสียคนด้วยน้ำเมาค่ะ
อ่าค่ะ
สุขภาพดีต้องปลอดเหล้าบุหรี่นะคะ แล้วก็เข็มขัดสวยๆของคุณที่ไม่ที่สุดค่ะ
ถึงแล้วเดือนสิบสองเชิญพี่น้องมาลอยกระทง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีกระทงนะคะแล้วก็น้ำเพื่อสุขภาพและไข่นะคะทั้งชุดยี่สิบบาทยี่สิบบ
เวียนกลับมาอีกคน
บาทยี่สิบบาทค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนชาวตลาดน้ำบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนมางดเหล้ากันและหันมาใส่ใจสุขภาพด้วยการดื่มน้ำดื่มสมุนไพรค่ะ ยี่สิบบาทดูก่อนได้นะคะพี่ ราคาไม่แพงค่ะ พร้อมกระทงพร้อมน้ำพร้อมไข่นะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ถึงแล้วเดือนสิบสองเชิญพี่น้องมาลอยกระทง เวียนกลับมาอีกคน
ค่ะรู้สึกยังไงคะกับงานที่มีเหล้าและงานที่ไม่มีเหล้าค่ะ
งานที่มีเหล้าครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานนะพี่ มันไม่ใช่งานนะพี่ มันไม่ใช่งานนะพี่ มันเหมือนกับการไปมั่วสุมมากกว่านะครับ แต่สำหรับงานที่ไม่ไม่มีเหล้าใช่ไหมครับผมถือว่าเป็นประเพณีมากกว่าครับ เรามาเพื่อประเพณีสืบทอดต่อต่อไปให้รุ่นหลานครับผมถือว่าผมเป็นเยาวชนนะครับ แต่ผมก็ไม่กินเหล้าพี่ สามครั้งนะพี่
เอาสามครั้งค่ะ
ไม่กินเหล้าครับ
ขอบคุณค่ะ ที่มีเหล้าและงานที่ไม่มีเหล้า
ก็คือเอาแบบไม่มีไม่ไม่ไม่มีเหล้าไม่มีแอลกอฮอล์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเยาวชนจะได้มาร่วมงานด้วยอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอสามคำค่ะในกับสำหรับงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
สามคำเหรอ I love I love you
I love you
ค่ะรู้สึกยังไงคะสำหรับงานเอ่อที่มีเหล้าและไม่มีเหล้าค่ะ รู้สึกดี รู้สึกดีที่งานไม่มีเหล้าใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ขอสามคำสั้นๆค่ะ นึกนานนิดนึงนะคะมันแหลมเลยค่ะมันแหลมอ่าค่ะ
มันแหลมเลยค่ะคุณพี่รู้สึกยังไงระหว่างประเพณีปลอดเหล้ากับประเพณีไม่ปลอดเหล้าคะ
คิดว่าประเพณีที่ไม่ปลอดเหล้ามันมันรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยมากกว่าครับเวลาเราไปแล้วก็รู้สึกสบายใจมากกว่าที่ที่มีเหล้าครับ
ค่ะสบายใจนะคะสำหรับประเพณีที่ไม่มีเหล้าค่ะค่ะขอสามคำค่ะสำหรับประเพณีปลอดเหล้าค่ะ
สบายใจครับ สบายใจครับ สบายใจครับ
สบายใจค่ะขอบคุณค่ะ
กับงานนี้ค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอสามคำสำหรับประเพณีปลอดเหล้าค่ะ
มันเจ๋งมาก
ค่ะ
มันเจ๋งมาก
ค่ะ
มันเจ๋งมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
คิดยังไงบ้างคะสำหรับเทศกาลที่รณรงค์ในส่วนของปลอดเหล้าแล้วก็บางกิจกรรมในส่วนของที่มีการใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานนะคะ
การรณรงค์ก็ถือเป็นการที่ดีวิธีการที่ดีอย่างหนึ่งเพื่อที่ว่าไม่ให้เกิดปัญหา คือไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้เกิดการเด็กตกน้ำผู้ใหญ่พลัดน้ำอะไรแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเนาะที่เราต้องรณรงค์กันนะคะ
ถึงจะได้มากได้น้อยก็ต้องรณรงค์ต่อไป เทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไร เพราะว่ามีสุราเข้ามาปัญหาแน่นอน รบกันบ้างอะไรบ้างตีกันบ้างที่เห็นได้ตามในสังคมทั่วไป
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานที่ว่ามาเที่ยวแล้วไม่มีเหล้าจำหน่ายอะค่ะ
ก็ รู้สึกดีอะค่ะ เพราะว่างานที่มีเหล้ามันก็จะทำให้เกิดอันตรายหลาย ๆ ด้านนะคะ ก็อยากให้ ลอยกระทงปีนี้เลิกเหล้าอะค่ะ
ค่ะขอสามคำค่ะสำหรับงานปลอดเหล้าค่ะพี่
ก็ มันเยี่ยมมาก ค่ะ มันเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ มันเยี่ยมมากขอบคุณค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงคะกับสำหรับงานที่มีเหล้าแล้วก็งานที่ไม่มีเหล้าค่ะ
กระทงยี่สิบบาทแถมยี่สิบบาทค่ะแถมน้ำแถมไข่นกกระทานะคะ
ค่ะก็เป็นความรู้สึกที่ที่ดีมากเลยนะคะ ก็ขอขอให้คุณน้านะคะ ร่วมกันรณรงค์นะคะชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โดยการขอสามคำค่ะ เมาไม่ขับนะคะ
เมาไม่ขับ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงคะกับงานที่มีเหล้ากับไม่มีเหล้าค่ะ
อ๋อสำหรับงานเอ่อมีเหล้ากับงานไม่มีเหล้าเราควรจะปฏิบัติงานเอ่อไม่มีเหล้าจะดีกว่าเพราะว่า เมื่อเรากินเหล้าทำให้เอ่อสังคมมันวุ่นวายแล้วก็ทำให้งานของเราเอ่อไม่ราบรื่นแล้วก็งานมีเหล้าทำให้เกิดความรุนแรงสำหรับเอ่อต่อผู้คนแล้วก็ทำให้สังคมเอ่อไม่มีความสุขแล้วก็ทำให้บางคนเอ่อ วุ่นวายกับการกินเหล้านี่ครับ
ค่ะก็ขอสามคำค่ะกับงานครั้งนี้ค่ะ
ผมไม่กินเหล้าไม่กินเหล้าไม่กินเหล้า
ก็ให้เพิ่มมาอีกคำหนึ่งเลยนะคะ ผมไม่กินเหล้าค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงคะกับการจัดกิจกรรมในบูธนี้ค่ะ
กิจกรรมที่ดีนะคะที่รณรงค์การ ไม่ให้ดื่มเหล้านะคะก็ดีค่ะประเพณีก็อย่าดื่มเหล้าดีกว่าถึงจะมีแต่งดเหล้าเข้าพรรษาแต่ก็น่าจะ ทุกวันดีกว่า ก็สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะคะพี่มีความคิดเห็นยังไงคะขอสามคำค่ะ อ๋อมองไม่ขำนะคะขอ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับงานในค่ำคืนนี้นะคะเป็นได้งานปลอดเหล้ากับไม่ปลอดเหล้างานไหนดีกว่าคะ
นี่นะคะคิดว่างานปลอดเหล้าดีค่ะดีกว่าค่ะ
น้ำด้านนี้เลยนะคะ
ปลอดภัยจากการทะเลาะวิวาทนะคะ
แล้วก็ขอสามคำสั้นๆค่ะสำหรับงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
สนุกมากเลยสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะงานระหว่างปลอดเหล้ากับไม่ปลอดเหล้าอันไหนดีกว่าคะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าทำให้คนมีความสุขตามที่ไม่ดื่มเหล้า
ว่าทำให้คนมีความสุขได้ที่ไม่ดื่มเหล้านะคะ ขอสามคำค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะสำหรับการจัดงานค่ะ
สามคำเจ๋งๆเลยค่ะ
มัน
เลิกเหล้าวันนี้
อ่าเลิกเหล้าวันนี้ค่ะ
อ่าฮะแถมมานิดนึงขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงคะสำหรับงานปลอดเหล้าและไม่ปลอดเหล้าค่ะ
ก็ถ้าปลอดเหล้านะคะ ก็จะปลอดภัยค่ะ ปลอดเหล้านะคะ ก็จะปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าไม่ปลอดเหล้าเนี่ยหนูคิดว่า งานนี้คงจะวุ่นวายและแน่เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอสามคำสุดท้ายค่ะสำหรับงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
ไม่ให้เหล้าไม่ให้เหล้าไม่ให้เหล้า
ไม่ให้เหล้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สอง
ค่ะรู้สึกยังไงคะสำหรับงานปลอดเหล้าและไม่ปลอดเหล้าค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มันมีความแปลกใหม่อะค่ะ สนุกมากค่ะ
ค่ะขอสามคำสั้นๆค่ะ
เอาไปอูมามิก็ได้ค่ะ
อูมามิค่ะ
อูมามิค่ะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมาก
สนุกมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่ยังไงสำหรับงานปลอดเหล้าค่ะในครั้งนี้นะคะ
ก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอสามคำสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ ปลอดภัยสุดๆนะคะ ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งคำค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงคะสำหรับงานนี้ค่ะ ในการจัดงานปลอดเหล้าค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ จะทำให้เด็กไอ้วัยรุ่นทุกคนลดไอ้เกี่ยวกับอุบัติเหตุ แล้วก็ได้ช่วยกันทำกิจกรรมเกี่ยวกับไอ้วัฒนธรรมของไทยอะค่ะ
ค่ะ ขอสามคำสั้นๆสำหรับค่ำคืนนี้
มันเยี่ยมมาก มันเยี่ยมมาก มันเยี่ยมมากค่ะ
มันเยี่ยมมากค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
น้องรู้สึกยังไงคะระหว่างประเพณีปลอดเหล้ากับไม่ปลอดเหล้า
อ่า ไม่ปลอดไม่ปลอดตรงนี้ฟรีปลอดเหล้าดีกว่าค่ะ
ค่ะมันดีกว่าเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า คือถ้าเกิดแบบประมาณว่า คนเมาคนอะไรอย่างนี้มันเกิดเหตุทะเลาะวิวาทได้ค่ะ
อ่าค่ะ ขอสามคำสำหรับประเพณีปลอดเหล้าค่ะ
ไม่ ไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มเหล้า
ไม่ดื่มเหล้าขอบคุณค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงคะสำหรับงานปลอดเหล้าและงานไม่ปลอดเหล้าค่ะ
ปลอดเหล้ารู้สึกดีครับทำให้วัยรุ่นและเยาวชน แล้วก็ลดอุบัติเหตุครับ ผมว่าคิดว่าดีน่าดีครับ
ค่ะ แล้วก็งานถ้าทำงานไม่ปลอดเหล้าอะคะ
เราวัยรุ่นและเยาวชนจะมีแนวโน้มที่จะ ที่จะก่ออุบัติเหตุครับ
ค่ะ ก็ขอสามคำสำหรับงานงานลอยกระทงปลอดเหล้าครั้งนี้ค่ะ
ดีแล้วครับ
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 โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาวสาวสวยสาวสวย
น้องรู้สึกยังไงกับประเพณีปลอดเหล้ากับไม่ปลอดเหล้าบ้างครับ
คือในความคิดผมนะครับ ประเพณีปลอดเหล้ามันช่วยลดอาชญากรรมต่างๆ ได้เห็นไหมครับ
อ่าค่ะ
ต่างๆ เราไม่มีใครเมาเลยนะครับ เราสามารถ
ค่ะ
ที่จะเที่ยวงานสงกรานต์ได้อย่างมีความสุขครับ
เราเที่ยวงานสงกรานต์หรืองานลอยกระทงคะ
สงกรานต์อีกแล้วนะลอยกระทงครับ
อ๋อสงกรานต์อีกแล้วนะ โอเคค่ะ ขอสามคำสำหรับประเพณีปลอดเหล้าค่ะ ตึกตึกตึกติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
งดเหล้ากัน งดเหล้ากัน งดเหล้ากัน
งดเหล้ากันขอบคุณค่ะ
ขอขมาเคยล่วงเกินไว้ชำระล้างจิตใจให้โชคดีมีชัยทุกคน
ขอสามคำค่ะสำหรับงานประเพณีปลอดเหล้าของเราค่ะ
ลอยเหล้าไป
ลอยเหล้าไป
No L คิดไม่ออก
คิดไม่ออกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงนะเธอมามาลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงนะเธอนะมาลอยกระทง ลอยมัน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 ลอยให้อารมณ์แจ่มใสสว่างสวัยเหมือนจันทร์เต็มดวงความทุกข์ความเศร้าทั้งปวงเก็บเอาไว้จะได้อะไรลอยไปกับกระทงปล่อยทิ้งลอยไปให้ไกลชีวิตอยู่อย่างเข้าใจอะไรอะไรไม่คงที่รอลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
หมดแล้วนะคะ ก็มีการแจกน้ำดื่มฟรีค่ะ ตอนนี้น้องจุกเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ สังเกตได้ว่าตอนนี้เป็น ช่วงเวลาน้องจุกฟีเวอร์นั่นเองค่ะเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
เติมความสนุกสนานสำราญเบิกบานให้เต็มหัวใจ เริ่มต้นในวันใหม่ได้มีแรงฮึด ลอยมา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 ลอยลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงนะเธอมามาลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอย